สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูดีเคคือเก่าจ้ะมื้อนี้มาดามบูกะพาพี่พาน้องมาเลาะบึงอันเรือเนาะท่าเรือก็ตั้งแต่ย้ายมาอยู่อันฝั่งทางนี้ก็บ่เคย มาชมบ่เคยมาเลาะจักเทียจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้อันพี่เพื่อนร่วมงานเนาะเพิ่นมาเพิ่นมาเลาะเบิ่งว่าอันกุ้งมันขึ้นบ่เพิ่นว่านะเพิ่นพามาเบิ่งกุ้งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นพามาเบิ่งกุ้งปกติเพิ่นสิพามาอ่าเพิ่นเพิ่นมาสอนกุ้งนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่แน่ใจว่ามันมีหรือมันบ่มี นั่นเพิ่นว่าอันเห็นกุ้งหลายหลายว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นมาเบิ่งลาดลาวมื้ออื่นเพิ่นจังสิมาสอนจ้ะพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นจังสิมาสอนเอาเปิดน้ำแม่โอ้คนละวินน้ำใสกิ่งดิ่งเลยโอ้ยถ่ายออกมากะบ่เป็นน้ำจักบ่เป็นอีหยังเบิ่งแน่พี่น้องโอ้ย
มาเบิ่งแม่แตกสวดสวดอยู่นี่มาเบิ่งแม่
งามงามคักนั่นล่ะนี่ล่ะท่าเรือโอ้ยแต่ว่าบรรยากาศบ่ดีเด้อพี่น้องมื้อนี้อันมันมันหมอกเป็นหมอกคักหมอกเลี้ยวอันถนนหนทางบ่เห็นจ้ะพี่น้องนี่นี่ล่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งท่าเรือเนาะมาไปเบิ่งกุ้งนำเพิ่นเพิ่นว่ากุ้งอันหลายคักนี่จ้ะพี่น้องน้ำใสใสแต่ว่าถ่ายคลิปออกมาน้ำมันคือบ่บ่เป็นน้ำใสละกุ้ง
เนี่ยมันก็จับอยู่น้ำเสาเห็นบ่หังกำอำยำอยู่หั่นนี่มันก็ลอย
มาใส่พี่น้องเบิ่งกุ้ง
นี่เห็นบ่ขาวๆอยู่น้ำเสาหั่น
เออแมนเออแมนอีหลีพี่น้องโอ้ยกุ้งหลายคัก
นี่นั่นล่ะ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นถ้าเบิ่ง
เนี่ยน้ำใสกิ่งดิ่งอยู่พี่น้อง
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ใสจนเห็นโตกุ้ง
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นหั่นนี่มันก็ลอยดิ้ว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 แตกสวดสวด
อืมเดี๋ยวมื้ออื่นอันพี่เพิ่นสิมาตักเอา
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นเจ้าสิอ่อนซอน
อ๋อมีแนวตักอยู่บ่ล่ะ
นี่ มีพี่มีสวิง
สวิงเฮาคือบ้านเฮาน่ะ
สวิงแบบนี่จังสิก็ซื้อ
เอาแล้วก็สิลงไปตักอย่างไรบัดนี้มันลึก
เอามันก็มีขานั่นก็
เนาะโอ้โอเคโอเค
เออสิเฮ็ดให้เบิ่งมื้ออื่น
อ๋อเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่พาน้องมาตัดอ่ะเอามาตักกุ้งเด้อ
นั่นล่ะ มาตักกุ้งว่าแม่บัดนี้เอาหือ
มาตักกุ้งโอ้ยมื้อ
น้ำลายแตกแตกหวานช่วยๆพุ่น
มื้ออื่นมื้ออื่นนั่นสิมาตักตักกุ้ง
เลิกงานมาก็มาตัก
อืมมื้ออื่นเลิกเร็วมื้ออื่นมันสุกร์โอ้โอ้มันสิเตาะเสือกลมหัวซักลงน้ำเลยโอ้ยข่อยคลิปข่อยปังแท้ละค่ะเจ้าตกน้ำ
ถ้าเบิ่งเจ้าเจ้าสิสะอ่อน
ข่อยบ่เอาเจ้าขึ้นเด้อข่อยข่อยสิถ่ายคลิป โอ้ยคลิปข่อยปังจังแล้วโอ้เมื่อกี้เพิ่นเกือบล่มไหมพี่น้องโอ้ยคันเพิ่นล่มตกน้ำนี่คลิปข่อยปังคักๆแล้วเมื่อกี้นี่โอ้
บ่ทำมันหั่น
อืมไปเพิ่นเอิ้นไปเบิ่งอีปูล่ะบัดมีฮอดอีปูล่ะพี่น้อง ไปไปไป
อีปูเฮ็ดโกบโดบกระด้อยังว่ามันแม่นบ่ว่า
นี่นี่เนี่ยอีปู อีปูนี่นี่เนี่ยพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ เห็นบ่นี่ เอ้ยมีฮอดอีปู มื้ออื่นเพิ่นสิเอาสวิงมาตัก
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าแหม
เออถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นอย่าหนีไปไสเด้อมื้ออื่นมื้ออื่นมาเบิ่งอัน พี่เพิ่นสิพามาตักกุ้งเด้อมื้ออื่นนี่ กุ้งกุ้งในต่างแดน
โอ้ยถ้ายามถ้ายามนั่น มันหลายกว่านี้เด้เดี๋ยวเบิ่งข่าวกว่านี้
อือฮึ
อันนี้อันนี้คือจังบ่เห็นหลาย เฮาใด
อือฮึ
จะเบิ่ง
น่ะมาท่าเรือเดี๋ยวมื้ออื่นอันมื้อเดี๋ยวมื้ออื่นพี่เพิ่นสิพามาตักกุ้ง
อืม
ถ้าถ้ามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ไปตักกุ้งมื้ออื่น ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมืองนี่บ่เคยมาจักเทื่อได้พี่น้องครั้งแรกเด้อนี่ที่มา มา
เอาหมู่หมู่หันหมู่
เบิ่งบรรยากาศในทะเลพี่น้องมันมันอันมันบ่มีแดด
แต่เฮาก็มาพ่อแต่ก่อนที่มายามมื้อเช้าเขาจะยามปลาขึ้นมาได้ปลาสดๆโกเปิ้นน่ะ
อืม อือฮึ
โอ้ยไปทอดกินหวานช่วยๆแซ่บแท้
อืมมันมีหมอกมื้อนี่อากาศบ่ดี มันมีหมอกอากาศบ่ดีมันก็ถ่ายภาพบ่ได้งามพี่น้อง มื้ออื่นก็ภาวนาให้อากาศดีๆ ให้อากาศดีๆเนาะ มื้ออื่นสิมาสอนกุ้ง อืม นี่นะ น้ำมันใสน้ำใสใสเหลียวเห็นอันกุ้งแล่นจวดจาดจวดจาดอยู่ อัน น้ำใสคัก แต่ว่าก็ถ่ายคลิปมันเหลียวบ่เห็นเบิ่งโดยตาเนื้อสิเห็นอยู่ เห็นอัน เห็นกุ้งเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจมาดามในคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ ซ้ำนี้ล่ะค่ะมื้ออื่นจะมาสอนกุ้งกันจากคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย